สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูเป็น รองทรงสูงนะครับ งานหวี ช่วงนี้ผมก็จะลงงานหวีบ่อยหน่อยครับ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งขอมานะครับ ว่าให้ลงงานหวีบ่อยๆหน่อยนะครับเยอะๆหน่อยนะครับ โอเคครับจัดให้ครับ รองทรงสูงผมก็จะขึ้น หูบนไปเลยนะครับ เปิดทรงด้วยหวี ใหญ่ ขึ้นสูงไปเลยนะครับ ด้านหลังผมดูหน้างานแล้วน่าจะ ค่อนข้างที่จะงานยากนิดหนึ่งนะครับเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเร่งความเร็วเลยนะครับ เดี๋ยวจะเสียเวลานะ คลิปนี้เสียดายมากนะครับ ด้านบนผม ลืมดูโทรศัพท์ที่ตั้งถ่ายไว้นะครับ นี่โทรศัพท์แจ้งเตือน ว่าเครื่องร้อนนะครับ ก็เลย อัดได้ส่วนหนึ่งนะครับ วิธีตัดด้านบน ก็ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะแก้ตัวใหม่ครับ ขึ้นทรงด้วยหวีเสร็จแล้วก็ตีนผมผมก็จะมาเก็บนวลๆนิดหนึ่งครับ นี่ครับหัวนี้ผมค่อนข้างจะย้อนนะครับ ตรงตีนผม ย้อนคนละทางนะครับ ไม่เป็นไรครับ เอาแบบธรรมชาติครับ เท่าที่ได้นะครับ เราไม่ได้เฟดมากมายนะครับ จะเป็นงานตัดแบบ เหมือนสมัยก่อนนะครับ รองทรงสูงผมก็จะขึ้นด้วยหนึ่งหวีใหญ่นะครับ สไตล์ผมหนึ่งหวีใหญ่แล้วก็ หนึ่งหวีเล็กนะครับ นี่ครับ มันจะสูงอยู่ประมาณนี้นะครับ หนึ่งหวีใหญ่กับหนึ่งหวีเล็ก ผมใช้เกณฑ์แบบนี้วัดนะครับ เพราะมันจะได้เท่ากันสองฝั่ง รองทรงกลางผมก็จะขึ้นหนึ่งหวีใหญ่นะครับ ถ้ารองทรงต่ำก็หนึ่งหวีเล็กนะครับ นี่ครับ ผมวัดใช้หวีวัดเอานะครับ หนึ่งหวีใหญ่เสร็จแล้วก็ อีกประมาณสักหนึ่งหวีเล็กนะครับ อันนี้ คือถ้าผิด หลักทฤษฎีผมก็ ขอโทษด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมวัดแบบนี้มันมันง่ายต่อการ ให้มันเท่ากันสองฝั่งนะครับ ผมเลยต้องใช้วิธีนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะเป๊ะเป๊ะกว่านะครับ ถ้าหวีน้ำเงินหวีเล็กน้ำเงินที่ผมใช้ รองทรงกลางผมก็จะขึ้นอยู่สองหวีนะครับ รองทรงต่ำก็หนึ่งหวี รองทรงสูงก็สามหวีนะครับ หวีเล็กที่ผมเคยใช้นะครับ ที่เป็นหวีซอยนะครับ สีน้ำเงินนะครับ นี่ครับผมจะใช้หวีใหญ่วัดนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะ ด้านหลังก็ ผมค่อนข้างที่จะย้อนก็ได้อยู่ประมาณนี้ก็เป็นรองทรงสูงร่วมสมัยนะครับ ร้านผมค่อนข้างที่จะ เด็กนักเรียนนะครับ พวกวัยรุ่นจะค่อนข้างจะตัดเยอะนะครับ ผมจะตัดผมทรงพวกรองทรงร่วมสมัยนะครับ จะสไตล์ผม จะไม่ค่อยเฟด ถามว่าเฟดได้ไหมผมเฟดได้ครับ แต่เฟดผมจะตัดนานนิดหนึ่งนะครับ ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ แต่ถ้าพวกรองทรงนี่ไม่เกิน สิบห้า นาทีนะครับ นะครับ ด้านบนก็ตัดแบบนี้เลยนะครับ สองฝั่ง โอเคครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ พอดีผมด้านบนนะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมลืมดูโทรศัพท์นะครับ มันถ่ายได้แค่นี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม